กำลังจะไปเชียงแสน ข้าวหมูทอดก่อนที่ปั๊ม อันนี้ที่ไหนไม่รู้ น่าจะที่ฝางมั้ง กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ข้าวหมูทอด หมูทอดคุณย่า
เมื่อสายฝนหล่นลงจากฟ้า ฉันเฝ้ามอง นอกหน้าต่างนั้นยังคงเห็น เธอเต้นรำเปียกปอน หมู่ใบไม้โบกมือทักทาย สายลมเพื่อนเก่า ดังคืนวันที่เคยล่วงผ่าน หวนกลับ คืน เมื่อยามร้อนเดือนเม ษา อ่อนล้าโรยแรง ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงลอดไป ในความทรงจำ
ค่ะ
ไม่เหลือหรอข้าวของไม่เหลือปลาเผา
อะไรอ่ะ อันนี้เนื้อหรือหมูอะคะ
เป็นหมูค่ะ
หมูเหรอคะ
อันนี้จะเป็นคอหมูแป้งนมแล้วก็ไส้หวานค่ะ
โอเค เอาร้านนี้แหละ จำบุ๋ม โอเคค่ะ หมูย่าง คอหมู เป็นคอหมู เป็นคอหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เอา
หรือว่าจะเอารวมกันก็ได้นะคะ
รวมกับไส้อะค่ะ
แป้งนมเอาไหมคะ
อะไรนะคะแป้งนมไม่เอาค่ะ
แป้งนม เอาแต่ไส้กับนม
เอาไส้กับคอหมูรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็เอาหมูจุ่ม ชุดหนึ่ง
ค่ะ
แค่นี้เลยค่ะ
มีไส้ย่างกับคอหมูหนึ่งจานนะคะ แล้วก็หมูจุ่มหนึ่งชุด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสักครู่นะคะ
ได้มาแล้ว ไส้ย่างกับคอหมู
ตรงนั้นเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นหมูจุ่ม
เลยค่ะ
เหมือนกัน ไม่รู้จุดเท่าไหร่เหมือนกัน ไม่ได้ดูราคาอะไรเมื่อกี้เนี่ย ใส่ ของลูกเป็นกำเลยอะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาพอดี โอเคเออ
แต่แล้วสูตรไหนนะเอาใส่น้ำจิ้มแจ่ว ก่อน แล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ น้องขาดปลาหมึก น้องขาดปลาหมึกอ่ะน้องขาดปลาหมึกมากินปลาหมึกไหม มีรถด่วนมาขาย เอาค่ะเอารถด่วน เอารถด่วนก่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ รถด่วน กินเลยอย่างนั้น กล่องละ100อร่อยอ่ะ